ธนาคารกลางสหรัฐประกาศนะครับว่าตรึงอัตราดอกเบี้ยให้เข้าใกล้ศูนย์ต่อไปนะฮะพร้อมทั้งบอกอีกว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะมาแรงกว่าที่คาดเอาไว้นะครับทำให้บิตคอยน์ทองคำเองเนี่ยก็กอดคอขึ้นทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นต่อไปอัตราเงินเฟ้อนี้รุนแรงน้อยมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดถึงการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับเมื่อคืนนี้นะหลายคนก็จับตาการประชุมของ Fed นะครับเรื่องอัตราดอกเบี้ยหรือทิศทางการกระตุ้นต่างๆนานามากมายนะครับเพราะต้องอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปัจจัยใหม่นั่นคือไวรัสเดลต้าใช่ไหมสายพันธุ์เดลต้าอันใหม่ที่กำลังระบาดหนักในสหรัฐอเมริกานะครับเป็นเหมือนระลอกใหม่เลยนะซึ่งเมื่อคืนเนี่ยนะครับนายโจมพาเวลประธาน Fed เนี่ยก็ออกมาบอกว่าก็จะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่เข้าใกล้ศูนย์เหมือนเดิมนะครับพร้อมทั้งบอกอีกว่าเฮ้ยตอนนี้เศรษฐกิจตัวเลขดูดีขึ้นนะฮะดีขึ้นโอเคนะครับแล้วพร้อมบอกได้ว่าความกังวลเรื่องของโควิดเนี่ยเอ้ยมันไม่เท่าไหร่แล้วนะถึงแม้จะกังวลนะแต่ว่าทุกอย่างก็ดูดีขึ้นนะครับและพร้อมยังบอกอีกนะครับว่าเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะก็จะอาจจะแรงกว่าที่คิดนะอาจจะมากว่าที่คาดคิดนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าคลังเองก็ประเมินหรือ Fed เองประเมินว่า 2% น่ะเอาอยู่นะครับแต่ตอนนี้นี่น่าจะเกินไปเป็นเกิน 5% ไปแล้วนะครับอีกทั้ง Fed เนี่ยยังคงนะฮะอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบประมาณเดือนละ 120,000 ล้านเหรียญนะครับในการซื้อ Mortgage Backed Security นะฮะแล้วก็เรื่องของพันธบัตรรัฐบาลครับในขณะที่โจมพาเวลเนี่ยออกมาแล้วบอกว่าทุกอย่างมันดูดีขึ้นนะครับแต่ว่าบรรดาคนอเมริกันนักวิเคราะห์หลายคนก็ดูจะไม่ได้เชื่อนะครับอาจเชื่อยากนะทำไมบอกว่าดีทำไมถึงไม่เชื่อกันนะครับซึ่งทาง CNN เนี่ยครับได้ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเฮ้ย Fed คุณอาจจะประเมินเรื่องของ เงินเฟ้อต่ำไปนะคือมันรุนแรงกว่าที่คิดนะครับเขาบอกเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบอัตราการจ้างงานเศรษฐกิจยังไม่ค่อยกลับมาเลยนะครับทางคลังเนี่ยนายโจไบเดนก็มีแผนจะอัดฉีดเงินในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะครับประมาณ4 trillion นะฮะและการที่ทาง Fed หรือใครหลายๆคนเขามองว่าเงินเฟ้อจะเป็นแค่เรื่องชั่วคราวเนี่ยนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะอย่างเช่นผู้นำนะครับของทาง BlackRock เนี่ยนะครับคุณ Larry Fink นะครับก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องชั่วคราวนะครับยังไงเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะมาแรงกว่าที่คิดแล้วก็อาจจะอยู่เราไปสักพักหนึ่งเลยครับซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังมีความกังวลเรื่องของสายพันธุ์เดลต้าที่อาจจะไม่ได้จบง่ายๆแต่เป็นระดับ global นะฮะไม่ใช่แค่อเมริกานะครับอย่างเช่นล่าสุดนะครับทาง IMF ออกมาเตือนว่าเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะเพราะว่าอะไรครับดัชนีสินค้าราคาต่างๆนี่นะครับก็สูงขึ้นนะพร้อมทั้งการมาของโควิดนะครับหากดูดัชนีตัวเลข CPI เนี่ยครับตอนนี้ก็พุ่งไปกว่า 5.4% เลยนะครับก็ไม่แปลกใจอะไรที่ทาง IMF เนี่ยนะครับก็ออกมาบอกถึงความกังวลนะแต่ปัจจัยที่น่าสนใจนั่นคือเรื่องของ global recovery นะครับก็ยังไม่มั่นใจได้เลยนะฮะนั่นคือเรื่องของโควิด -19 นั่นเองนะครับ IMF เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับดูเหมือนจะ เติบโตต่ำกว่าที่คาดเอาไว้นะครับพร้อมทั้งเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยนะครับในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.81% นะครับแต่ว่าในประเทศที่ยังไม่พัฒนาเนี่ยหรือว่ากำลังพัฒนาเนี่ยครับอย่างเช่นแอฟริกาเนี่ยนะครับมาแค่ 3% เท่านั้นเองครับหรือว่าอียิปต์เนี่ยประมาณแค่ 1% เท่านั้นเองฮะแต่ประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเช่น UK เนี่ยอยู่ที่ 54% นะครับคือทาง IMF กำลังจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยนะครับผู้ที่ฉีดวัคซีนเนี่ยหรือประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยยังน้อยมากประมาณแค่ 1% ในอียิปต์อย่างเงี้ยครับดังนั้นต่อให้โลกเนี่ยหรือประเทศพัฒนาแล้วยังมีการฉีดวัคซีนที่ดีถูกไหมแต่หลายๆที่เนี่ยก็ยังติดขัดเรื่องพวกนี้อยู่นะครับทำให้โลกยังไม่ได้หมุนหรือว่าเศรษฐกิจยังไม่ได้ขับเคลื่อนในเท่าที่ควรครับบรรดา CEO ต่างๆเนี่ยนะครับเริ่มขึ้นราคาทุกอย่างเลยนะครับอย่างเช่นตัวนึง GE เนี่ยครับ General Electric เนี่ยครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าราคาสินค้าต่างๆเนี่ยราคาขึ้นเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงดัง 3M นะครับ MMM 3M นะครับบอกว่าเรากำลังขึ้นราคาทุกอย่างไปด้วยกันทุกที่เลยนะครับซึ่งตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยนะครับก็ทั้งดัชนี CPI มันก็เห็นชัดว่ามันเติบโตนะครับแต่ก็มีหลายท่านที่บอกว่า CPI ที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยยังไม่ได้สูงจริงๆหรอกนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยในช่วงปลายปี 1980 เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงที่ปรับปรุงดัชนี CPI นะจากเมื่อก่อนเนี่ยอาหารเนี่ยนะครับแทนที่เป็นสเต็กเนี่ยก็ลดเป็นแค่เนื้อไก่ให้มันราคาถูกลงทำให้ดัชนี CPI เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าสูงมากๆครับทาง CEO ของทาง BlackRock นะที่เป็นกองทุนอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนะครับถือทรัพย์สินอยู่ประมาณ9 billion เนี่ยนะฮะไม่ใช่9 trillion นะครับเกือบ10 trillion เนี่ยนะครับเขาบอกแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ย inflation เนี่ยไม่ใช่เรื่องชั่วคราวนะเฮ้ยมันอาจจะรุนแรงกว่านานกว่าที่ผู้คนคิดนะครับจากรายงานเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยทำการโยกย้ายทรัพย์สินที่อยู่ใน US Treasury Bond เนี่ยนะครับ ก็เป็นตัว ETF นะแล้วก็ย้ายเข้าตัว TIPS นะครับหรือว่าเป็นตัวพันธบัตรประกันเงินเฟ้อนะฮะซึ่งเนี่ยก็ดูเห็นชัดมากขึ้นว่าเขาเนี่ยมีความโน้มเอียงนะการคาดการณ์ว่าทิศทางของเงินเฟ้อเนี่ยนะครับก็อาจจะมากกว่าที่คิดก็ได้นะแล้วก็ทำการเทขายพันธบัตรไปด้วยนะครับเห็นภาพรวมๆนะครับตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้ออาจจะรุนแรงกว่าที่คิดนะครับทางยักษ์ใหญ่เนี่ยก็เริ่มที่จะเคลื่อนไปซื้อ hedging นะหรือว่าประกันความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อกันมากขึ้นแล้วนะครับและ BlackRock เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับหากดูดัชนีดาวโจนส์นะตอนนี้เนี่ยก็ยังถือว่า all time high อยู่นะครับอยู่ในช่วงที่จุดสูงสุดในประวัติการเลยนะครับก็ ไม่รู้ว่าเงินเฟ้อหรือว่ามันดีจริงๆนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเองยังไม่ได้กลับมานะอัตราการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาก็ยังไม่ได้กลับขึ้นมาเท่าที่เดิมเลยนะครับตั้งแต่เกิดช่วงโควิดไปถูกไหมฮะและทางคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยก็บอกว่าต้องกระตุ้นนะต้องอัดฉีดนะก็มีนโยบายการทำอัดฉีดกระตุ้นเรื่องของสร้างพื้นฐานของนายโจไบเดนอะไรมากมายนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยนะครับเหมือนอัตราการจ้างงานจะไม่ได้กลับมาจุดเดิมเลยนะครับดูมันเหมือนมันจะกดไม่ลงนะฮะในขณะที่นะครับตัว balance sheet ของ Fed เนี่ยนะครับก็ถือว่า all time high นะแตะ8 trillion ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตัวเศรษฐกิจเองเนี่ยก็ยังดูตึงๆอยู่เลยนะครับไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่ท่านจรุมพงศ์บอกว่าดีนะครับก็คงจะดีนะฮะนะครับกันนะที่จีนเองตอนนี้ก็ยังกระทบเหมือนกันนะตอนนี้เหมือนแบบเท่าโลกเนี่ยยังเศรษฐกิจภาคพื้น Main Street เนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับบวกกับโควิดที่กำลังระบาดหนัก IMF ก็เตือนว่าทั้งโลกอาจจะไม่ได้ recovery ได้อย่างแน่นอนขนาดนั้นนะครับแต่ด้วยลักษณะความกลัวแบบนั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้ เรื่องของราคาทองคำเนี่ยครับก็ดูที่จะเติบโตนะดีดรับข่าวเงินเฟ้อนะครับหรือว่าดีดรับข่าวการตรึงอัตราดอกเบี้ยเข้าใกล้ศูนย์นะครับคือต้องบอกให้เข้าใจก่อนนะครับคือทองคำเนี่ยก็จะ perform ได้ดีอยู่สองรูปแบบนะที่ผมจับได้นะครับหนึ่งก็คือความกลัวนะครับโอ้ถ้าวันนี้นี่ความกลัวมาหรือว่า เศรษฐกิจจะแย่จะพังในแบบ safe asset ก็ไม่แพ้ทองคำนะยังไงก็ดีดขึ้นมาอยู่แล้วนะครับอีกอันนึงเนี่ยก็ช่วงที่ real yield ติดลบนะครับหรืออัตราดอกเบี้ยที่เข้าใกล้ศูนย์แต่อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมากกว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะทำให้การถือทรัพย์สินต่างๆเนี่ยมันก็เสียมูลค่าไปนะครับเหมือนได้ดอกเบี้ยไม่คุ้มกับเงินเฟ้อนั่นเองถ้า real yield ติดลบแบบนี้เนี่ยทองคำก็จะ perform ได้ค่อนข้างดีนะครับอีกตัวหนึ่งที่ก็ดูดีไม่แพ้กันเลยนะครับนั่นคือ Bitcoin นั่นเองนะตอนนี้ก็ 40,000 แล้วนะครับก็เรียกว่าสูงสุดในรอบหลายเดือนเหมือนกันนะครับที่แบบ peak เลยนะฮะก็ตอบสนองจากการประชุมเรื่องอัตราดอกเบี้ยเข้าใกล้ศูนย์เนาะเรื่องของเงินเฟ้อก็ดูที่จะดีขึ้นมานะครับแต่ก็อย่าลืมว่า Bitcoin เองมันอาจจะผันผวนเนาะมันอาจจะขึ้นไปมากหรือลงไปก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นหรือจะลงอะไรก็ได้นะครับเพราะด้วยขนาดที่มันเล็กเนี่ยนะครับประมาณแค่ 6-7 แสนล้านดอลลาร์เนี่ยนะครับกับทองคำมัน10 กว่า trillion เนี่ยนะครับมันยังห่างกันค่อนข้างเยอะครับทำให้ในมุมข่าวเงินเฟ้อเดียวกันเนี่ยนะครับหรือการอาชีพเดียวกันเนี่ยบิตคอยน์อาจจะขึ้นได้สูงหรืออาจจะลงนิดหน่อยได้หรือแบบสะพัดได้มากกว่าทองคำนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเงินเฟ้อจะมามากน้อยแค่ไหนทองคำบิตคอยน์หรือว่าดาวโจนส์จะเป็นอย่างไรก็ลองดูกันนะครับครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่ารับความรู้อะไรบ้างนะครับคืออย่างแรกเนี่ยนะครับประธาน Fed นะคุณโจมพาวเวลเนี่ยก็ออกมา meeting นะเมื่อคืนนี้นะครับก็พร้อมกับบอกว่าเอ้ย ตึงอัตราดอกเบี้ยนะยังไงก็ตึงไปเข้าศูนย์ไปก่อนแหละนะครับพร้อมยังอัดฉีดเหมือนเดิมนะครับประมาณเดือนละ120 billion นะครับก็ไม่มากไม่น้อยผมว่ามากนะแต่ว่าก็คงไม่มากแล้วมั้งนะครับซึ่งก็เยอะเหมือนกันแหละทำให้การกระตุ้นนะครับหรือเอาเงินเข้าสู่ระบบเนี่ยยังคงไปเดินต่อไปทำให้ดัชนีดาวโจนส์ต่างๆเนี่ยก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเงินมันเข้ามาไงน้ำไหลเข้าไปมันก็ถูกไหมฮะก็ขึ้นไปพร้อมทั้งแผงนะครับถึงแม้เศรษฐกิจพื้นภาคดินเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีความกังวลนะครับเรื่องของ pandemic นะครับหรือว่าการโควิดรอบใหม่ของอเมริกาเนี่ยนายโจนพาวเวลเนี่ยก็ยังบอกว่าต่อให้มีความกังวลเรื่องของไวรัสอะไรแบบนี้แต่ว่าเศรษฐกิจก็ยังดูดีขึ้นนะครับแต่มีหลายคนที่ไม่เชื่อนะทาง CNN เองก็ออกมาบอกว่าตอนนี้ราคาสินค้าเนี่ยแพงขึ้นมากนะเรื่อง inflation เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับถามผู้บริหารหลายคนเนี่ยก็บอกว่าเริ่มที่จะมีการขึ้นราคาของวัตถุดิบแล้ว แล้วก็เขาเองก็ขึ้นราคาด้วยเช่นพวก 3M อะไรพวกนี้ครับไม่ใช่แค่คนเดียวที่มาพูดถึงนะครับ IMF ก็มาบอกนะว่าตอนนี้ inflation เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับพร้อมทั้งบอกเลยว่าเรื่องของโควิดเนี่ยนะฮะทั่วโลกเนี่ยยังฉีดวัคซีนได้ไม่เยอะเลยนะครับจริงอยู่ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยฉีดได้เยอะประมาณ 50% เช่นใน UK หรือแคนาดาเองก็ตาม แต่ประเด็นคือในประเทศที่แบบว่ากำลังพัฒนาเช่นอียิปต์เนี่ยเพียงแค่ 1% เท่านั้นเองครับดังนั้นต่อให้ประเทศพัฒนาแล้ว อยู่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าโลกมันยังไม่หายเรื่องโควิดเนี่ยนะครับการเปิดเมืองหรือการเชื่อมโยงกันก็ยังกลับมาเรียบ100%อยู่ดีครับเป็นทางที่ทำเดียวกับทาง BlackRock นะครับ CEO คุณ Larry Fink เนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะอยู่กับเราไปนานนะอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องชั่วคราวนะครับดูกังวลมากเลยพร้อมทั้งการโยกย้ายทรัพย์สินประมาณ1 billion กว่าๆเนี่ยนะครับลงไปในทรัพย์สินที่ hedging นะครับประกันเงินเฟ้อเช่นพวก TIPS bond นั่นเองโดยการขายพันธบัตรรัฐบาลไปลงใน TIPS bond นะครับการเคลื่อนของ BlackRock เนี่ยอยากให้จับตานะเพราะเป็นกองทุนที่ใหญ่สุดในโลกนะครับถือทรัพย์สินเกือบ10 trillion เลยนะฮะซึ่งการเกิดเงินเฟ้อเนี่ยก็คงจะดำเนินกันต่อไปนะครับเพราะว่าเราคุยกันเรื่องเงินเฟ้อกันมาค่อนข้างนานแล้วนะครับทรัพย์สินค่อยๆปรับตัวขึ้นเนาะราคานี่ก็ปรับตัวสินค้าก็ปรับตัวขึ้นแต่เราก็ไม่รู้จริงๆว่ามันจะอยู่แค่เท่าไหร่หรือว่ามันจะเฟ้อแรงกว่านี้ไหมในตอนที่โลกทั้งโลกเนี่ยกลับมาเกิดการหมุนเวียนของเงินแล้วนะครับก็ต้องรอจับตาดูกันต่อไปอย่าลืมนะกระจายความเสี่ยงด้วยนะฮะอยู่ในถือทรัพย์สินที่แบบว่าปกป้องความมั่งคั่งของคุณได้ด้วยนะทองคำหรืออาจจะบางคนชอบบิตคอยน์ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับนี่ขอบคุณที่คุณนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้นั้นกดไลค์กดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับจะเอาความรู้ดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังกันต่อไปนะครับถ้าใครอยากจะ Subscription นะครับเป็น Membership ห้องเรียนวงในก็ข้างล่างนี้เลยกดคำว่า join นะฮะหรือสมัครได้เลยนะครับเป็นแค่เดือนละ110 บาทผมจะไปรวบรวม research นะครับมาอ่านมาเล่าให้ฟังในห้องเรียนวงในนะครับมีพวกคริปโต Bitcoin Ethereum DeFi หรือพวกภาพ macro ภาพรวมเองก็เช่นเดียวกันครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและสนับสนุนมาตลอดแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.